ฉันคิดถึงเธอ ตั้งแต่หัวค่ำจนอุตสาสา
จนอุสาสาง
ด้วยเกิดความรัก ผุดขึ้นที่กลางวางหทัย
วางหทัย
พอรู้ตัว ก็รักเธอ เต็มดวงใจ
รักเต็มดวงใจ
ยอดพิสมัย ยอดรักอาลัยโอ้จอมขวัญชี
ฉันคิดถึงเธอตั้งแต่หัวค่ำจนอุสาสา
จนอุสาสา
ด้วยเกิดความรัก ผุดขึ้นที่กลางวางฤดี
วางหรือดีใจเราตรงกัน
วิญญาณสัมพันธ์
เพราะ Wanalee
Wanalee
เราจะรักภักดีร้อยวิญญาณชีวีที่ Wanalee
ฉันคิดถึงเธอตั้งแต่หัวค่ำจนอุสาสาง
จนอุสาสา
ด้วยเกิดความรัก ผุดขึ้นที่กลางวางฤดี
วางหรือดีใจเราตรงกัน
วิญญาณสัมพันธ์
เพราะ Wanalee
Wanalee
เราจะรักภักดีร้อยวิญญาณชีวีที่ Wanalee
เฮ้ย เห็นยากเลย ทางออกก็แค่เนี้ย
แม่ซะ ฉันบอกแม่แล้วใช่ไหมน้องสาวไอ้ประหลัดคนนี้ค่าตัวมันแพงมัน500,000 บาทนะแล้วแม่ปล่อยให้มันหลุดมือไปได้ง่ายๆได้ยังไง
แม่ไม่สบายแล้วก็เลยเผลอหลับไป
เผลอหลับไปเหรอ อยากหลับมากนักใช่ไหมได้ฉันจะให้แม่ได้หลับไปอีกนานเลย เอาลุกขึ้นมาได้แล้ว มันซุ่มซ่ามเดินในป่านี่เดี๋ยวก็ตายไม่รู้ตัวหรอก
นี่ไม่ต้องมาจับฉันนะ นายไม่ต้องมาฉวยโอกาสหรอก
ฉันไม่ได้อยากจะโดนตัวเรานักหรอกนะแต่กลัวจะมาซุ่มซ่ามเหยียบเอางูเหยียบแมงป่องเขาอีกอะ
นี่คงกลัวฉันตายแล้วนายจะไม่ได้เงินค่าไถ่ใช่ไหม ถ้าฉันตายฉันจะกลับมาบีบคอนาย
งั้นฉันบีบเราก่อนเลยดีไหม
เฮ้ยอย่านะ
โถ่ แล้วมาทำเป็นเก่ง ไป ไปสิ คิดจะหนีงั้นเหรอ
ถ้าฉันจะไปฉันไปนานแล้วนายไม่มีทางมาเห็นฉันหรอก ฉันจะกลับกระท่อมเป็นห่วงป้า
ทำไม
ป้าไม่สบายสินอนซมเลย ฉันกลัวว่าถ้าฉันหนีไปนายจะไปเอาเรื่องกับป้าฉันก็เลยต้องกลับ
ใจดีเหลือเกินนะ
แน่นอน ถ้าป้าแกหายดีเมื่อไหร่ ฉันจะหนีไปอีก นายไม่มีทางขังฉันได้อีกละเสือมืด
เดี๋ยว แม่แกเป็นอะไรอ่ะเมื่อเช้ายังดีๆอยู่นี่
ก็ไม่สบายอะสินายไม่รู้จักสังเกตบ้าง แกคงเป็นไข้ ฉันว่าคงเป็นไข้มาลาเรียนะแถวนี้ยุงก็ชุมด้วยยาก็ไม่มี
มาลาเรีย
โอ๊ย ป้า อุ๊ย ตัวร้อนจี๋เลย เนี่ยสงสัยไข้ต้องขึ้น คงประมาณ102องศา ขอโทษนะ นายคงไม่เข้าใจหรอก
เออใช่นั่นสินะฉันเงินความรู้น้อยไม่ฉลาดเหมือนอย่างเรา
อ๋อ เฮ้ย ป้าแกไม่ได้กินข้าวต้มเลยนะเนี่ย
เอาวางไว้ก่อน ตอนนี้แกกำลังหลับ ให้แกพักซะก่อนดีกว่านะท่าทางแกเป็นมากเลย
ก็ฉันบอกกับนายแล้วว่าให้ไปซื้อยาไม่งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ยิ่งแย่ไปกว่านี้อ่ะ
ฉันจะเข้าไปซื้อยาในเมืองนะ โอ้เดี๋ยว ว่าแต่เราอยู่คนเดียวได้หรือเปล่า
ได้
ดี
เออนี่ แล้วนายจะซื้อถูกเหรอ
ถูกสิ ก็ บอกหมอเขาเดี๋ยวเขาจัดให้เองนะ
นี่
เอา
แล้วนายจะไปหาหมอเหรอ
ก็ ไม่เป็นไรอะนะ ฉันยังไม่ดังพอตอนนี้ไม่มีใครเขารู้จักหรอกว่าหน้าตาเสือมืดเป็นยังไง เขารู้จักกันแต่เสือสอนเท่านั้นนะ แต่ว่าแต่เราอยากได้อะไรเพิ่มอีกว่านอกจากยา
อยากได้ผ้าห่มหนาๆนะไว้ให้ป้า
อืม อืม
แล้วก็กระติกน้ำร้อน
อืม
แล้วก็ถ้ามียาบำรุงอ่ะก็ดี
อยากรู้
แล้ว นายจะมีเงินพอซื้อเหรอ
มี ไม่ต้องห่วงกันนะอะไรนะยาบำรุง
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวฉันจะจดให้นายก็แล้วกัน เดี๋ยวลืม เออ แล้วนายจะอ่านออกเหรอ
ก็พอได้นะช่วยเขียนตัวโตๆหน่อยก็แล้วกันเอาหัวชัดๆให้รู้ว่าหัวเข้าหรือหัวออก
แหมชาวบ้านแถวเนี้ยไม่เคยเห็นคนกรุงเทพหรือไงคะมองจังเลยอ่ะรำคาญรำคาญก็ทำไมกันให้เขามอง ล่ะก็ดูเราที่ใส่เสื้อเนี่ยเว้าตรงนู้นแหว่งตรงนี้ดูที่เปิดไปหมดอย่างเงี้ยดูแล้วเหมือนพวกดาวโป๊มันน่าเกลียด
ตายไปคุณน้าคะ
ล้อเล่นอะไรกันล่ะดูแต่งเข้ามาได้ยังไงอะ
เอ๊ะ นั่นสยามใช่ไหมเนี่ยลูกแหววช่วยพ่อดู
น่าเกลียดเนี่ย
หน้างอเลยตั้งแต่ตอนดูหนังแล้วไม่ยอมพูดยอมจาเลย
ผมก็โมโหคุณเนี่ยสิ วันนี้ทำแสบมากนะอย่าบอกให้อย่างนี้มันตั้งใจหักหน้าชัดๆเนี่ย
ฉันหักหน้าคุณเรื่องอะไร
ก็วันนี้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวอะสั่งมาได้
<laughs> สวัสดี
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ผมเพิ่งทราบเมื่อบ่ายนี้เองครับว่าท่านลงมาตรวจราชการ
ก็มาตรวจดูนิดหน่อยอ่ะเฮ้ยตอนนี้ผอมในงานคงจะหนักสินะมีปัญหาอะไรไหม
ไม่มีครับผม
แหมนี่คุณสยามขาหายเงียบไปเลยนะคะไม่เห็นแวะไปลงไปเยี่ยมเยียนกันบ้างเลยอะ
ครับก็ผมก็ว่าจะลงไปกราบเยี่ยมเหมือนกันครับพอดีงานมันยุ่งนะครับ คุณแหวว สบายดีเหรอครับ
สบายดีค่ะ
เราได้ไปเที่ยวไหนบ้างหรือยังครับผม
ยังไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยค่ะก็ท่านเจ้าของท้องที่ยังไม่พาไปนี่คะเอ๊ะหรือว่าคุณสยามจะอาสาพาไปเที่ยวคะ
ถ้าคุณน้ากับคุณแหววไม่ว่าอะไรนะครับผมยินดีรับใช้ครับผม
โอ้ยนี่นะขอบคุณล่วงหน้าเลยนะคะและนะจะต้องรบกวนแน่ๆเลยค่ะ
ยินดีเลยครับผม
ถ้างั้นเอางี้นะเดี๋ยวเย็นนี้ทานข้าวเย็นด้วยกันจะได้คุยอะไรกันหน่อยนะ
งั้นเดี๋ยวคุณสยามห้ามปฏิเสธนะคะอย่าบอกนะคะว่าไม่ว่างต้องไปให้ได้นะคะ
ไปนะคะ สยามจะมาซื้ออะไรเหรอคะเดี๋ยวสุช่วยซื้อเอาไหมคะนะคะช่วยเลือก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมซื้อเองได้นะ
ขายอะไรคะไหนลองอุ้ยตายจริงเยอะแยะไปหมดเลยอะไรมือใครก็เนี่ยสวยจังเลยอ่ะ อ๋อนี่แหววดูสิจ๊ะอย่างอะไรมือผู้หญิงแน่
นี่คุณ ไม่เอานะไม่เป็นไรผมขอตัวซื้อของก่อนนะครับครับผม
เดี๋ยวมานะคะสยามค่ะ
คุณไม่ต้องมาช่วยผมซื้อหรอกนะ
ช่วยซื้อค่ะ
คุณแหววครับแหววเชิญ
เป็นไงคอยนานไหม
ไม่นานละค่ะ
แล้วนี่สั่งอาหารอะไรเพิ่มยังคะ
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ
อะไรคะ
น้องยกอาหารมาได้เลยนะ นี่หมูแดงหมูหวาน สวัสดีคุณสยามเขาหรือยังอ่ะ ดูสิ
เฮ้ย สวัสดีก่อน สวัสดีครับ
คงจะหิวสินะฮะเคี้ยวตุ้ยๆเลย
แน่นอนนะคะรอตั้งนานพี่สุมาน่ะแต่งตัวช้าช้า
อ้าวก็ฉันเป็นผู้หญิงนี่จ้าก็ต้องพิถีพิถันหน่อยสิไม่เหมือนคนบางคนหรอกมองแล้วไม่เจริญหูเจริญตา
งั้นคุณก็คงพวกสวยแต่รูปจูบไม่หอมสินะ
ตายละสยามทำไมพูดอย่างนั้นล่ะคะน่าเกลียดจังเลย
นี่วิสมานคุณสยามเขาคงพูดล้อเล่นมั้งแหมเราเนี่ยทำเป็นเด็กๆไปได้อะไรก็ไม่รู้ เออแหววเอาทานสิจะลูกทานสิอะแหมดูสิลูกมัวฟังเขาคุยกันซะเพลินใช่นะ
แล้วลองทานซะหน่อยนะครับ ที่นี่ก็ทำอร่อยนะครับคุณแหวว ลองสิครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณสยามครับ คุณสยามประจำอยู่ที่นี่เหรอฮะ อืมใช่
แล้วรู้จักพี่วิทย์หรือเปล่าคะ